สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง ทราบมันยังมาหันเมดป่าเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาขีบอีกแล้วพี่น้องเข้าป่า ขุดมันหมานเนาะพี่น้อง อดบ่ได้ตกมาซุมือ ต่อไปนี้ยานมันเมดป่าเราสิไปใกล้บ่ได้เนาะค่ะเนาะต้นนี้มันไกลบ้าน มื้อนี้เอานายพี่น้องเมืองก่อนยันพี่น้องขึ้นฮอด <laughs> ยันพี่น้องขึ้นฮอดพี่น้องบ่เห็นหน้าด้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอานายพี่น้องๆเบิ่งก่อนมื้อนี้ พาพี่ๆน้องๆมาลุยป่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไปลุยกันต่อเนาะจ้ะพี่น้อง มาสู่มือพี่น้อง มากับลูกบางเทื่อกับพ่อมูอยู่ข้างหน้า มาทุกมือ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้บุกป่ามันก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า มาป่าเก่านั่นล่ะพี่น้องหักยับมาเรื่อยๆเนาะป่ามันกว้าง ขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยมือละพุ่มสองพุ่มเนาะค่ะพี่น้อง เก่าป่าไผ่ไปลุ่นเป่าไม้กันต่อจ้ะพี่น้องจ๋า มากับลูกสองคนพี่น้อง มาสมือสมือสองคน พุดอยู่นี่มันบ่เป็นสิ ด้นล่ะจำบ่ได้แล้วว่ามันจักมือเนาะค่ะพี่น้อง ป่าเมื่อวานพี่น้อง ต่อเมื่อวานเพราะว่ามันขุดบ่แล้ว ก็เลยมาต่อเมื่อวานมาลุ้นกันเนาะจ้ะพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ หัวก็ลอกขี้แลพี่น้อง หัวบ่ใหญ่คือซุมือมือบ่ทันพอมองบูพี่น้องจ้า แนวทุนแรงก็มีพี่น้อง <laughs> เครือมันพี่น้อง ซองหาไต่ภูมิใหม่ใบมันอยู่ข้างบน นี่เครือมัน กว้างนี่แหละบางเทือค่ะมันเป็นหัวนี่ บริเวณซ้ำนี่กะ คำพี่น้อง เป็นหัวดีๆ เอาหัวหน่อยลูกมัน บอกหัวพี่น้องบอกหัว หัวใหญ่หัวหน่อย แค่ โอ้ยหลายหัวมันอยู่นำกันเป็นปุ่มเนาะ ปุ่มละหลายหัวพี่น้อง มันลงของมันลงของมันเป็นอย่างสิพี่น้องติงหนึ่งมันหลายหัว
มันวางมันบ่เป็นหัวดอกมันโฮมโผดมันบ่ได้แดด
จักแล้วในโฮมหลังงานออกไปเมื่อวานมีแต่บาอาโลอาโลนี่มีในโฮมนั่นล่ะ
แต่ตาค่อย
ใบดกอากหลากอยู่แล้ววะหากว่าท่านได้เขาไปเบิงมาก็เจอเพื่อนทุกวันละพี่น้องจ๋า เจอข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้อง หาหมูข้างหน้าลงหัวบ่นั่นลงอยู่นะ
ลง
ดี
ใหญ่ใหญ่
โอ้ใหญ่ๆว่าสัน ใหญ่ๆว่าสันว่าพี่น้องเอามาลุ้นน้ำกันพี่น้องจ้า กะยายปอมเราขุดหมองนี้หมองเฮ้านี่แม่นี่ทางนานี่เขาขุดแล้วแม่ทางดากตัวเราจำมาท่านได้ขุด เราว่าเราจอกเมื่อวานหน่อยๆ คือบ่ล่ะ
ดี
มาลุ้นกันพี่น้อง กะขุดปลาไว้เมื่อวานหมองนี้นี่ พอดีเราไปถ่วงเครือมันอยู่ทางดากตัวนั่นละเราออกจากน้ำตีนตัว
จุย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 
ดูน้ำจุดๆไหมโอ้ อ้าวกินเขาคือสิบ่มีแห้ง <laughs> กินเขาคือเมื่อยแต่น้อละว่าเท่านั้น เรากระตาเขียวมือนี้เราเอากระตาใดกระตาขาวมา กระตาเขียวติมือนี้ อ๋อเจ้าตำรับกระตาเขียวพี่น้อง ลงของแต่เนี่ย เศร้าน้ำเขาละพี่น้อง อยากเศร้าอยู่บ่ได้ จุ้ยขาวจุมพู ยังคนปวดปวดไปตะมวนเนาะพี่น้องมาลุ้นกันหัวนี่คือบ่นี่ โอ้ขาวจุมพูเนาะ หัวมันพี่น้องจ้ะ ตัวนี้ต้องใส่สีเกลือหน่อยว่ะ เนาะอันนี้ ไข่ขี้โก้ไข่ขี้เกียมก็มีเลยพี่น้องปนกันไป เอาหัวพีมันหัวน้องมันปล่อยทิ้งไป โอ้ยเขาก็คุดคุกคนนั่นละจ้าเอ้ย คุดคูมองนั่นนี่ขี้ดินดังอูอูเบนไปจะเป็นหัวใหญ่ว่ะ เป็นไง
นี่ นี่
นั่นลงจากหัว
ของหนึ่ง
ของเดียว
ของเดียว
มาหลุนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาหลุนน้ำกันเด้อนี่เด้อ แต่ป้าควรมานั่งหลุนเขาป้าควรกับมวนเพื่อแห้งแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พูดนะเห็นแล้วเขาว่า มานั่งหลุนเขากับมวนได้พี่น้อง แต่เวลาหอดเหือนเมื่อยเมื่อยนอนอ่อนเอลี <laughs> นอนอ่อนเอลีแถมไปหอดเหือนไปหดพักอีก นี่แต่หัวบักเถ่ามวนอวสัน
มันได้แดด
มาลุ่นพี่น้องหัวนี่คือนอนอึ้งลึงเถอะนี่มันสิใหญ่ขากบน นอนอึ้งลึงอยู่พี่น้องเอ้ยมีซ้ำคนคูดบน มีซ้ำคนถือกล่อง <laughs> มีซ้ำคนถือกล่อง เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เป็นยังไงล่ะจ๊ะ ขึ้นบ่ ใส่นอนอึงลืงมันซ้ำใดนี่ เออเอาซ้ำนี่กับมวนคือกันละพี่น้องจ๋าโอ้ยหัวพร้อมงามนะพี่น้องแก่ไผ่ละ มื้อนี้เซียนมามาพี่น้องมื้อนี้มีแต่มือสมัครเล่นมา เซียนไปฉีดวัคซีนมาสั่น มื้อนี้หมูเฮานัวนัวกันมวนเลยเซียนบ่มาหยาดดอกมื้อนี้ ไง มันมีหัวผีกับหัวหนอง คู่กันมันเลยซับหัวหนองกับไข่ยุนบ่ได้ซับหัวผี
ครับ
ออกมา เป็นยังไงล่ะ ใส่ ใส่โอ้ <laughs> มาลุ่นอีกพี่น้อง กำลังบักหัว เอา ท่านน่ะก็ซับหัวมัน <laughs> ซับหัวมันห่องว่ายว่ายอยู่นั่น โอ้ทางปุ่นคือห้องคักเถอะเนาะทางปุ่นเนาะ ห้องว่ายว่ายว่ายอยู่ทางนั้นก็ได้ทางนี้ยังเอาหัวขึ้นมาท่านใดอยู่ กุนยางมวนเลยติ หัวบ่ใหญ่ <laughs> สิได้อาลูขึ้นเมื่อวานบ่นี่มื้อนี้ เมื่อวานมีแต่อาลู สิออกแล้วนะ หัวขี้ดินพี่น้องเอ้ยว่าเป็นหัวมันมันบ่แม่นได้นี่ มันหัวขี้ดิน
งามอยู่
พี่น้องโอ้หัวดกอยู่พี่น้องเอ้ยหัวดก มันขุมเดียวฮะเดี๋ยวออกจากขุมอยู่พี่น้องเอ้ย มันออกจากขุมเดียวอยู่รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น อายะ ใส่ แต่มันหัวบ่ใหญ่แห้งพี่น้องหัวพ่อรุ่นรุ่นซ้ำนี่ หัวดกอยู่ดกคักโอ้เสียงทางนั้นห้องวายวายล่ะ <laughs> ซับ <laughs> โอ้กันหัวใหญ่เสียได้น้อยตีแล้ววะ หัวพองงามๆพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้ แม่น มองโต๊ะคุดได้เตาว่านั่น เออ โอ้ คุ้มคือใหญ่แต่มันสิหลายหัวปานใดนี่ หัวดกเนาะ หัวกองกันอีหลีตัวนี่แม่ ปาด หัวมันหัวกองกันอีหลี
จักมีบ่
หัวกองกันอีหลี
ทางนี้ มีอยู่มั่งดิ แน่น
ใช่ มีบ่หลงเหลือบ่ ขึ้นมา
หักอีหลียาย
ฮะ
ตัวใหญ่มันหักเออ
หักบ่ตี ใส่เอาออกเอาขึ้นมาเถอะแม่ เออ บ่เอาขึ้นมาจากเทือข่อยสิเห็นตีโอ้ยหัวบางใหญ่หักครึ่งพี่น้องบ้องประโอน
อืม
เสียงทางนั้นก็ห้องอากอากอยู่ตะหมวน <laughs> ทางนั้นก็ห้องอากอากเป็นตะหมวน <laughs> เสียงซับมันห้องไหวไหวพี่น้องเอ้ย หักครึ่ง เครื่องที่เหลือพี่น้อง เครื่องที่เหลือ
มันอันนั้น
งัดพี่น้องงัด โอ้ไข่ไข่ไข่ ไข่ เสียงห้องไหวไหว เสียงใด
อืม
หัวเท้า
อืม
ลูกลาลูกออด ไข่ขี้กุ ซับอีกแล้วพี่น้อง มันเป็นกระจุกอยู่กอมัน ใส่ ใส่หัวมัน
เกาเกา
นะ
ดี
ห้อยหลุ่นเจนหวาน้องพี่น้อง เขาไปห้างเหงา เอา มัดขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าบ ยาวอาลาดพี่น้อง ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบ เอาหัวนั่นขึ้นมา ไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบอีหลีเด้อพี่น้อง ให้ได้ซับ
เอายางน้ำหนาม
เอาขวัญ บอกไง ซับขวัญทั้งสูงเนี่ย ก็ได้หิว พี่น้องเอ้ย ยาวอาลาดพี่น้องพี่น้อง คู่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวโซ่พี่น้องนี่ ปาด ยาวอาลาดพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้อันบักเปียกขีน้ำเขาดอกพี่น้อง เป็นไงตัวนี้ หัวนี่คือบ่ จะเป็นมือเจ้าบังเนาะ
ดี
ไหน โอ้ สีขาว ฮักบ่ ก็ไปเป็นหัวจุกขางนึงสิ มาเพิ่นมาย่อนหัวเนาะ นั่นเดี๋ยวหัวนึงเอามาเนี่ย
กำลังคน
โอ้กำลังกลมือมัน มันเป็นพวง
ตัวนี้มันหักไปถือเหาะปาดยุ่น
เล่นเป็นพวง เป็นพวงระยะอีกแล้ววันนี้ รุดหลอดปลาเมื่อยเศร้าโห คู่หนึ่งคู่หนึ่ง